สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทนายเดชาพูดเห็นภาพลั่นสังคมป่วยหนักหรือศรีสุวรรณป่วยหนักกันแน่ ทนายเดชาเคลื่อนไหวกรณีนายศรีสุวรรณ จรรยาโดนชกผู้ก่อเหตุคือนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลบุกทำร้ายร่างกายนายศรีสุวรรณกลางวงสื่อมวลชนโดยหลังจากนั้นด้านนายศรีสุวรรณได้เคลื่อนไหวโดยการโพสต์ระบุว่าดาราว่ายน้ำช่วยโรงพยาบาลออกมาด่าแต่พอมีคนออกมาต่อยพี่ศรีเสือกยกย่องเป็นฮีโร่แห่โอนเงินบริจาคสังคมแม่งป่วยหนักซึ่งมียอดไลค์ทะลุกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์และยอดแชร์กว่า สองพัน แชร์ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาเผยว่าผมอยากจะบอกไปทางคุณศรีสุวรรณว่าสังคมป่วยหรือคุณศรีสุวรรณป่วยหนักกันแน่การที่ชาวเน็ตเขารุมด่าคุณศรีสุวรรณหรือด่าใครก็แล้วแต่เขาเรียกว่ามติเอกฉันท์หรือมติคอควายส่วนคอควายจะแปลว่าอะไรนั้นก็แปลกันตามอัธยาศัยผมไม่ทราบความหมายจริงๆเพราะงั้นชาวเน็ตที่เขารุมด่าก็แสดงว่าสังคมเขาไม่ต้องการให้ทำแบบนั้นในอดีตผมเคยโดนทัวร์ลงผมก็ปรับปรุงแก้ไขการที่วันๆเราไม่ได้ทำหอกทำดาบอะไรเลยเที่ยวไปร้องเรียนคนนั้นคนนี้เขาก็เลยรุมด่าลองไปทบทวนปรับปรุงแก้ไขแล้วก็มาโพสต์ขอโทษในสิ่งที่เราทำไปในอดีตแฮชแท็กสังคมป่วยหนักหรือศรีสุวรรณป่วยหนักชาวเน็ตรุมด่าทั้งบ้านทั้งเมืองคุณศรีสุวรรณต้องนำไปคิดนะครับว่าสิ่งที่เราเที่ยวไปร้องเรียนเลอะเทอะทุกวันนี้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองหรือประชาชนหรือไม่ผมว่าสังคมไม่ได้ป่วยหนักนะตัวคุณเองน่ะป่วยหนักหรือเปล่าถ้าหยุดได้ก็หยุดพอได้พอเพราะว่าโดนไปหลายหมัดแล้วตอนนี้คงเมาหมัดโพสต์ทุกวันเลยนะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ